สวัสดีค่ะทุกคน เรามาถูกที่ไหมเนี่ย คือวันนี้นะคะ นัดกับเพจของ wasin thaitextile for Wedding ไว้นะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าร้านเนี้ยร้านวสินผ้าทอไทยเขาขายผ้าใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนเขามีบริการเช่าชุดค่ะ ถูกแล้ว มีป้ายอยู่ตรงนี้แล้ว เขามีบริการเช่าชุดด้วยนะคะ เป็นการเช่าชุดสำหรับไปงานต่างๆ หรือว่าชุดแต่งงานที่สำคัญเลยก็คือชุดแต่งงานนะคะ ใครที่จะมาต้องจองก่อน วันนี้จะพามาดูกระบวนการว่าถ้าเกิดเราจองเข้ามาแล้วเนี่ย มีกระบวนการยังไงบ้าง ไปเลือกชุดยังไงบ้าง วันนี้อ้อมจองมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะคะ เดินเข้ามาแล้วเป็น feel สตูลับมากเลยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งข้างในก่อนค่ะ
จองไว้แล้วค่ะ เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ โอ้โห บรรยากาศแตกต่างจากข้างนอกลิบลับเลยนะคะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนก็ได้นะคะ
ได้นั่งตรงไหนได้คะเนี่ย
นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
นั่งนี้ได้ไหมโอ้โห พอไม่เห็นของจริงแล้วเลือกไม่ถูกเลยนะคะ คือพอดีจองมาใน inbox อะค่ะ ว่าอยากจะได้ชุดใส่ไปทำบุญ อยากได้โทนสีฟ้าอะไรเงี้ย เลือกยังไงดี
ค่ะพี่อ้อมมาเลือกดูเสื้อก่อนได้นะ
เลือกยังไงได้บ้าง โอเค คือมันใส่โทนฟ้าได้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลองเป็นเสื้อสีฟ้าตัวนี้ไหมคะ
ได้อยู่นะ โอเค ถ้าเลือกเสื้อตัวนี้ควรจะเป็นผ้าซิ่นผืนไหนดีคะ
เป็นผืนสีฟ้าค่ะ
ถ้าสิ้น ผืนนี้ได้เลยค่ะ สีฟ้าเข้ากัน
เข้ากันดีเนาะ ได้ ขอลองชุดนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะใส่
ได้ค่ะ
สบาย
สบายเป็น
ต้องเป็น
เป็นสีขาวสีขาวตัดฟ้าค่ะ
อยากได้เรียบๆเพราะว่าจะใส่ไปทำบุญ ได้ โอเค ได้ชุดที่ถูกใจแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองชุดกันนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่านะชุดนี้ เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าใส่แล้วเหมาะหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ หมุนให้ดู ปริ้ง แน่ สวยแล้ว แต่ว่ายังสวยไม่สุด เพราะว่าเรายังไม่มีเครื่องประดับค่ะ ตอนนี้มองไปที่กล่องเครื่องประดับแล้วรู้สึกว่าถ้าให้เลือกเองตายแน่นอนนะคะ เยอะมาก ใส่ไม่ถูก รบกวนน้องๆเลือกให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่เลือกไม่ถูกเลยมันเยอะมากจริงๆ อันแรกเป็นสังวาลก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ครบแล้วใช่ไหมคะ ครบแล้วสวยแล้วค่ะ นี่พร้อมไปทำบุญแล้วรับบุญมาก โดยสีชุดแล้วดูแบบ เหมาะกับการไปทำบุญมากค่ะ โจทย์ของเราวันนี้คือจะไปทำบุญ ลองชุดสีอ่อนไปแล้วก็อยากจะลองชุดสีเข้มอีกสักชุดหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้เลือกกันว่าจะเป็นชุดไหนดีนะคะ เมื่อกี้แอบเล็งไว้แล้วตอนเลือกเสื้อว่าอยากได้สีเข้มแบบนี้ ต้องใส่กับผ้าสิ้นอะไร
ผ้าสิ้น
ดีคะ
จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ก็ได้นะคะ
เออเนาะเข้าสุดละอ่ะน่าจะลงตัวที่สุดละค่ะทุกคน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดใส่แล้วนะคะ สบายใส่แล้ว ตอนนี้เหลือเครื่องประดับค่ะเดี๋ยวให้น้องๆเลือกให้เหมือนเดิมโอ้เป็นสร้อยอีกแบบนึง พอเป็นสีเข้มก็ให้ความรู้สึกสวยไปอีกแบบนึงนะคะ เลือกไม่ถูกเลยอะ เสร็จแล้ว นี่ก็คือโทนสีเข้มนะคะ ที่อ้อมเลือกมาเป็นโทนสีน้ำเงินแบบมาตรฐานสวยงาม สำหรับคนที่ชอบสีเข้มมาดูได้ มีทั้งสีอ่อนสีเข้มนะคะ แต่งชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาทายกันว่าอ้อมจะเลือกชุดสีไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปคุยกับคุณวสินนิดนึงว่าทำไมถึงเอาชุดสวยๆแบบนี้มาให้เช่า เดี๋ยวไปคุยกับคุณวสินกันค่ะ เปิดร้านขายผ้าก็ว่างานยุ่งแล้ว ทำไมต้องทำร้านเช่าด้วยคะ ว่างเวลาเยอะวันหนึ่งมี 48 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ที่ทำร้านเช่าเนี่ยเป็น feedback ของลูกค้าเลยจริงๆเราเปิด part นี้ขึ้นมาเพราะว่ามีแฟนๆแล้วก็ลูกค้าบางส่วนที่เขาต้องการใช้ชุดในวาระโอกาสสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานมงคลอะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าอยากได้ชุดคุณภาพดีสำหรับเช่าตัวผมเองก็เก็บงานผ้าที่ตัวเองทำไว้ด้วยบางส่วน
อือหือ ค่ะ คือไม่ได้เอาออกมาขาย
บาง ใช่บางทีเราเก็บไว้เพราะว่าเป็นตัวอย่างบางทีเก็บไว้เพราะว่าชอบสีชอบลายชอบผลงานฝีมือของช่างทอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้ส่วนตัวเราก็เลยแบบว่าเออในเมื่อสิ
อ๋อ ค่ะ มีคนอยากเช่า
มีคนอยากเช่าเราก็ทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าในส่วนนี้
เมื่อกี้จากที่ได้ลองใส่ชุดไปแล้ว รู้สึกว่า ชุดของคุณวสินน่ะมีความพิเศษมาก ตัดเย็บเนียบนะคะ ผ้าซิ่นทอเนียบมากๆ นุ่งออกมาแล้วรู้สึกแบบสวยแบบคนโบราณจริงๆอะไรเงี้ย อันนี้คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเราหรือเปล่า เป็นจุดเด่น
ใช่ครับจุดเด่นของชุดเช่าของวสินผ้าทอไทยอะครับอันหนึ่งก็คือเราต้องการรักษา
ค่ะ อืม
รูปแบบการแต่งกายแบบโบราณของล้านนาไว้นะครับอย่างชุดที่ใช้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการนุ่งสดอย่างผ้าถุงเนี่ยไม่ได้ตัดเย็บสำเร็จคือเป็นผ้าเป็นถุง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เวลาจะใช้เนี่ยก็จะต้องเย็บสดกับตัวของลูกค้าไปเลย
อืมก็คือ ดังนั้นก็เหมือนกับว่าจะเข้ารูปของแต่ละคนพอดีถูกไหมมันก็จะเป๊ะสำหรับหุ่นเราเลยใส่ออกมาก็เลยจะดูสวยนะคะสวยพอดีเป๊ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วก็รูปแบบการแต่งกายเนี่ยเราอ้างอิงมาจาก วิธีการหรือธรรมเนียมของโบราณทั้งหมดนะครับซึ่ง
อืม
ตอนเป็นนักศึกษาก็เคยไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับด้านการแต่งกายรูปแบบการแต่งกายตามประเพณีโบราณเราก็เอาพื้นฐานตรงนั้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
มาใช้ในส่วนของงานเช่าด้วยจะเห็นว่ารูปแบบทั้งหมดอะจริงๆก็คือมันคือชุดพิธีการที่ในอดีตเคยใช้เนาะ
อืม
ในชนชั้นสูงล้านนาในกลุ่มของเจ้านายฝ่ายเหนือ
ค่ะ อืมที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นชุดเจ้านายฝ่ายเหนืออย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราลองไปดูด้วยไหมเดี๋ยวผมจะได้อธิบายนะครับ
ได้ เพราะว่าจะได้แบบนึกภาพออกว่าเป็นยังไงอะอย่างชุดที่อ้อมใส่เมื่อกี้
นึกภาพออกด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างน
จะเป็นลักษณะนี้้เอออันเนี้ยเรียกว่าชุดอะไร
ก็ใช่ อันเนี้ยเรียกว่าเป็นชุดเจ้านายฝ่ายเหนือนะครับแบบโบราณคือด้วยโดยสมัยโบราณเนี่ยเจ้านายล้านนาเนี่ยจะใส่เสื้อแขนกระบอกแล้วก็นุ่งผ้าซิ่นลายขวางนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อันเนี้ยเป็นผ้าซิ่นแบบคนเหนือแท้ๆถ้าเห็นว่ามันเป็นลายขวางอย่างเงี้ยคือผ้าซิ่นเหนือเลย
อืม เป็นคนล้านนาเลย
ใช่เป็นคนล้านนาเลยแล้วก็เอกลักษณ์พิเศษเนี่ยคือฟอร์มทั้งหมด เราเอามาจากเจ้านายฝ่ายเหนือคือนุ่งซิ่นนะครับ ใส่เสื้อแขนกระบอกคอตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ในวาระโอกาสพิเศษเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
บางทีจะห่มสบายเจ้านายเนี่ยเขาบางทีเขาจะห่มสบายแพรก็ได้บางทีก็เป็นสบายกรองด้วยความที่ผมอะเป็นคนชอบเดินทางแล้วบางทีเราจะไปในประเทศที่เขาเป็นแหล่งวัตถุดิบผ้าอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ผมก็จะไป select มาคือจะบอกว่าเป็นผ้าสะสมก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะเอามาตัดเสื้อได้แค่ตัวเดียว
มิน่าล่ะ
ใช
ถ้าดูใน่ราวก็จะเห็นว่าทุกลายเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะเหมือนแบบเป็นตัวเดียวในโลกเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ แต่ละชิ้นจะแบบเป็นตัวเดียวในโลกเป็น one of a kind เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยื
อ ม
แต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งว่าถ้าเจ้าสาวที่มาลองแล้วใส่ไซซ์นี้ไม่ได้แล้วเขาต้องการตัดใหม่เนี่ย
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ก็จะตัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อก็จะ ถ้าอยากได้แบบนี้เป๊ะๆเนี่ยมันจะไม่มีตัวที่สองอีกแล้วจะมี่แค่ตัวเดียวนะคะ
ใช ใช่จะมีแค่ตัวเดียวใช่ครับ
แต่ว่าก็มีให้เลือกหลายสีหลายแบบหลากหลายกันไปผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยนี่คือความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะของเสื้อ
หลากหลายใช่ อา
ของทรงเสื้อที่เป็นแบบ ล้านนานะเป็นเจ้านายฝ่ายเหนืออะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ไปทางฝั่งสบายเมื่อกี้คุณวสินทร์บอกว่า อันนี้จะเป็นสบายแบบมีการกรองแล้วทางฝั่งนี้ล่ะคะละเอียดยิบเลยนะคะทุกคน
สไบกรอง อันเนี้ยเป็นสไบปัก จริงๆสไบปักเนี่ย
โอ้โห
ถ้าทางภาคกลางทางราชสำนักสยามเขาก็จะเรียกทรงสะพักอย่างอันเนี้ยเราเอา
ค่ะ อือฮึ
รูปแบบมาจากทรงสะพักของทางราชสำนักสยามเนาะ
อ๋อ
ก็คือเป็นผ้าตาดแล้วปัก
ค่ะ
ด้วยดิ้นเงินดิ้นทองแล้วก็ปักปีกแมงทับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยลักษณะการห่มสะพักอย่างเงี้ยเป็นธรรมเนียมแบบราชสำนักสยามนะครับบางทีเราก็นำมาปรับประยุกต์ใช้กับล้านนาด้วย
สวยมาก ค่ะ อ๋อก็ใส่ได้ใช่ไหมคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการแต่งกายในเชิงประยุกต์อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับแต่ถ้าถามว่าล้านนาเนี่ยไม่มีสไบปักเหรอ
อ๋อ ค่ะ อืม
จริงๆจากหลักฐานเนี่ยมีนะครับแต่ว่าพบน้อยมากนะครับ
อื ม
ซึ่งตามหลักฐานเดิมอะผ้าสไบปักของล้านนาเนี่ยจะเป็นลักษณะคือ โครงสร้างเขาจะเป็นสไบหน้าแคบแบบนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ลวดลายเนี่ยจะมีแต่เชิงและท้องผ้า
อืม
กระบวนลายเนี่ยจะไม่ครบเท่าแบบผ้าต้นแบบของล้านนาเนี่ยมีเราเจอที่สันป่าตองเราเจอที่ในเมืองนะครับแต่ว่าของเดิมเนี่ยสีเดิมจริงๆเนี่ย
ภาคกลาง ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะเป็นเชิงตรงเนี้ยเป็นสีแดงแล้วท้องผ้าเนี่ยจะใช้ผ้าที่มีค่าในสมัยก่อนอย่างเช่นผ้าพิมพ์ลาย
อื ม
หรือผ้าอะไร
อ๋อก็คือเหมือนกับผ้าที่มีความพิเศษในยุคนั้นย้ำว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
ในยุคนั้น
ทีนี้เราก็เอาต้นแบบอย่างนั้นเนี่ยนะครับมาปรับโครงสีใหม่แต่ว่ายังใช้โครงสร้างลายแบบเดิมคือมีกรวยเชิงกับท้องผ้า
อืม อือฮึ ก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันระหว่างของล้านนากับของทางฝั่งสยามนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วอันเนี้ยเราก็จะเอามาใช้กับชุดเจ้าสาวด้วยก็เป็นลักษณะของงานเจ้าสาวที่มีความร่วมสมัยแต่ว่ายังได้รับแรงบันดาลใจมาจากรากเหง้าเดิมของล้านนา
อ๋อ ค่ะ อือฮึอืม
มาจากชุดพิธีการแบบเจ้านายฝ่ายเหนือเดิมนะครับ
อือฮึ อื้อฮื
อืม
อพิเศษจริงๆเห็นไหมคะเมื่อกี้เป็นชุดแบบ เจ้านายฝ่ายเหนือ
แบบเจ้านายฝ่ายเหนือ
แล้วแบบนี้ล่ะ
อันนี้ก็เป็น
เรียกว่าเป็นชุดล้านนาได้ไหม
ก็จะเรียกว่าเป็นชุดล้านนาก็ได้คือ
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าคำว่าล้านนาเนี่ยมันเป็นคำกว้างๆที่พูดถึงลักษณะดินแดนภาคเหนือตอนบนทั้งหมด
อือฮึ ภาคเหนือตอนบน ทั้งหมด
ทีนี้ในภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็มีหลายกลุ่มชาติพันธุ์
อื
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชาติพันธุ์หนึ่งที่มีอยู่ในล้านนาโดยเขาจะเป็นกลุ่มเจ้านายทางฝั่งไทเขิน
ม ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางเชียงตุงเชียงรุ้งนะครับก็จะใส่ชุดแบบนี้แล้วลักษณะของเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเสื้อป้ายแบบนี้
อืม เสื้อ อา เสื้อป้ายผืนนี้พิเศษมากมีปักด้วยไม่ค่อยเจอเสื้อปัดเสื้อป้ายที่มันแบบ
อืม ใช่ อันนี้ก็นำมาจากของเก่าเหมือนกันแล้วก็นำมาตัดเย็บใหม่
อ๋อเหรอคะ
ผ้าที่ใช้ก็เป็นผ้าเก่าเป็นผ้า
อ๋อ
Vintage นะครับแต่ว่าเราตัดใหม่
ตัดเย็บใหม่ก็คือหาอีกตัวหนึ่งได้ไหมไม่ได้แล้ว
ใช่ ไม่ได้แล้ว
อืม
จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ
ละเอียดมากแล้วก็ผ้าซิ่นก็จะเป็น pattern ที่เป็นซิ่นบัวแบบนี้ซิ่นไหมคำใช่ไหมคะ
ซิ่นไหมคำใช่ๆอันนี้ก็จะเป็นชุดเจ้าสาวอีกแบบหนึ่งที่เจ้าสาวอะชอบืกันเพราะว่า
อ ม
เขามีความหวานมี
ค่ะใช
สีหวานแล้วก็รูปแบบก็สวยแล้วก็เป็นที่รู้จักกันผ่านละครหลายๆเรื่อง
่ ความพิเศษของผ้าซิ่นเหล่านี้ของคุณวสินทร์คืออะไร
จริงๆจะบอกว่าผ้าซิ่นทั้งหมดที่นำมาให้เช่านะครับ
ค่ะ
มีความพิเศษหมดเลยแต่ละผืนเพราะว่าผมก็เลือกเก็บเองด้วยนะครับแล้วก็แต่ละผืนเนี่ยเป็นงานทอมือจริงๆทั้งหมด
ค่ะ อ
แล้วทอโดยืช่างทอของวศินเองนะครับ
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละผืนก็จะมีแค่อย่างละผืน
จะไม่มี ซ้ำหมายถึงว่า
ใช่ครับ
ให้ทำขึ้นมาใหม่ให้เหมือนเป๊ะนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าทำมือทอมือทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ๆทอมือทอมือแล้วก็แต่ละผืนลวดลายก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่เท่าที่ดูตอนเนี้ยนะคะ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผ้าซิ่นทั้งหมดที่นำมาให้เช่าจะเป็นผ้าซิ่นลักษณะที่ใช้ในพิธีการสำคัญ
อืม
สังเกตว่าผ้าซิ่นเนี่ยจะทอหรือยกด้วยไหมเงินไหมทองตลอดทั้งผืน
อือฮึ ใช่
นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของผ้าซิ่นล้านนาที่ใช้ในวาระโอกาสพิเศษเท่านั้น
อ๋อก็จะเหมาะกับแบบว่าคนที่จะแต่งงานเนาะเจ้าสาวก็ถือว่าเป็นวันพิเศษของเราก็ใส่เสื้อผ้าที่มีความพิเศษนะคะ
ใช่ๆใช่ ใช่ แล้วรูปแบบของผ้าซิ่นเราจำลองมาจากผ้าซิ่นโบราณที่แต่เดิมใช้กันอยู่ภายในคุ้มหลวงนะครับ
อื มไปถึงเครื่องประดับด้วยได้ไหม
เครื่องประดับ
ขอดูเครื่องประดับเพราะเมื่อกี้ใส่แล้วรู้สึกว่าน้ำหนักดีมากนะคะดู
อา
เหมือนเป็นของจริงอย่างตุ้มหูเนี่ยก็เบามีความเบาบางอันเนี่ยดูเหมือนจะหนักเนี่ยก็ไม่หนักนะคะเบาแล้วก็สวยแล้วก็เสมือนจริงมากๆเหมือนในรูปโบราณอะไรแบบนี้เลย
อืม ใช่ก็ต้องบอกว่ามันเกือบจะเป็นของจริงเพียงแค่ว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทองคำแท้ๆครับอย่างต่างหูเนี่ยเราใช้เงินแท้นะครับทำ
อ๋อเหรอคะ
แล้วเป็นเงินชุบทองแล้วก็
จับ
เป็นงานทำมือทั้งหมด
อื
ตีขึ้นรูปแบบบางมาก
ม ก็ว่าเพราะว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของต่างหูเนี่ยจะเบามาก
ใช่เบามากเหมือนจะหนักแต่เบานะคะเหมือนจะหนักแต่เบาแล้วก็รายละเอียดเล็กๆเล็กมา
เป็นงานเทคนิคโบราณหมดเลย
กแล้วก็ ละเอียดมากๆนะคะ เป็นงานทำมือทั้งหมดเลยโอ้โฮมีให้เลือกครบเลยก็คือ
ใช่ครับ ครบ
อย่างอันนี้ก็จะเป็น
ต่างหูปิ่นู
ต่างห นะคะมีแหวนปิ่น
ปิ่นปักผมแต่อย่างปิ่นปักผมเนี่ยเป็นทองคำนะครับ
ปิ่นก็สวย เอามาให้เช่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> บางชิ้นเป็นของเก่าเลย
จริงเหรอคะ
ปิ่นปักผมพวกนี้จะบอกว่าเป็นงานช่างล้านนาที่สูญหายไปแล้วนะครับ
อา
เพราะว่าปิ่นปักผมที่เราเห็นตามท้องตลาดเนี่ย
อือฮึ
บางทีเนี่ยเขาใช้วิธีการหล่อหรืออะไรที่ทำให้ดูใกล้เคียง
อาใช่ๆอา
แต่อันเนี้ยเป็นวิธีการ
ทำมือทั้งหมดใช่ไหม
ทำมือทั้งหมดแล้วใช้ไปแล้วเป็นการฟื้นฟูรื้อฟื้นงานช่างสลักดุล แบบโบราณของล้านนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อันนี้ติดแก้วจืนอะกระจกจืนทุกคนดูสิคะ ก็คือเป็นงานเก่าเลยแล้วคุณเอางานอย่างงี้มาให้เช่าเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
ทุ่มเทมาก
จริงๆจะบอกว่า อยากให้ลูกค้าได้ใช้ของที่ดีที่สุด
อะฮะ มันดีที่สุดจริงๆค่ะ
เพื่อ วาระโอกาสที่พิเศษ
มันพิเศษมากๆ
ที่สุด
คือมันละเอียดทุกๆขั้นตอนแล้วก็ทุกๆชิ้นจริงๆนะคะ แล้วเมื่อกี้ใส่สังวาลนะน้ำหนักดีมากเลย ฝั่งเนี้ยเมื่อกี้
ก็จะเป็น
แสงแบบว่าเข้าตาเลยนะคะใช่ไหม
อันนี้เป็นหัวเข็มขัด
เมื่อกี้แอบเล็งอยู่ ทำไมสวยขนาดนี้ ทำไมสวยได้ขนาดนี้ ดูเหมือนเป็นงานเก่าเลย เป็นงานทำเลียนแบบเก่า หรือเป็นงานเก่าจริง วัสดุเป็น
อันนี้ชิ้นนี้จะเป็นงานของระดับครูนะครับของงานช่างไทยก็คือ
อื ม ค่ะ
เป็นผลงานของอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย
อ๋อเคยได้ยินชื่อ
ชิ้นนี้เป็นเงินแท้ทั้งหมดแล้วก็ประดับอัญมณีแท้ทั้งหมดนะครับ
ก็วันนี้ คุยกันพอหอมปากหอมคอขอกลับก่อนนะคะสวัสดี <laughs> จุ๊บ จุ๊บกลับไปด้วย <laughs> คือมันสวยมาก คือเนี่ยเป็นการทำให้เห็นเลยว่าของทุกชิ้นตั้งแต่เสื้อผ้าซิ่นผ้าสบายมาจนถึงเครื่องประดับเนี่ยเป็นของจริงหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นของจริงทั้งหมดนะคะ
เนี่ยอย่างจี้
แล้วก็แม้แต่จี้เนาะ
อืม
จริงหมดเลยนะคะสวยมากๆ
อืม
แล้วก็มีราคามากๆ ก็คือเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณวสินทร์ใส่ใจในรายละเอียดของชุดทั้งหมดมากๆเลย
ทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยคือเราคิดว่าไม่ได้เป็นแค่งานบริการในเรื่องของการเช่านะครับ
นะคะ ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดมันคือการสืบสาน แล้วก็ฟื้นฟูภูมิปัญญาดั้งเดิม
อือฮึ
การที่คนหันมาใส่ชุดอย่างเงี้ยเยอะๆก็เป็นเรื่องที่น่าส่งเสริม พอคนใส่ชุดแบบนี้เยอะๆก็ทำให้ช่างทอมีงานช่างทำเครื่องประดับมีงานแล้วงาน
ค่ะ อืม
พวกเนี้ยก็เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยทั้งนั้นซึ่งควรอย่างยิ่งที่จะต้องอนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยครับ
อื้อฮือดีมากๆเลยนะคะทีนี้ถามแทนลูกค้าสมมุติว่าอ้อมถ้าเป็นลูกค้าที่เช่าชุดแต่งงานอันเนี้ยเข้าใจได้ก็คือมาเช่าใช่ไหมคะ
อืม
เช่าอันนี้ถามเผื่อเลยนะเช่าเฉพาะถ่าย Pre-wedding ได้ไหม
ได้ครับ
เช่าเฉพาะไปงานแต่งงานได้ไหม
ได้ครับ
ได้ทั้งสองงานเลยก็ได้ใช่ไหมคะสมมติถ้าเกิดเช่า
ได้หรือว่า
เช่าถ่ายพรีเวดดิ้งมาแต่ตัวคุณวสินหาอย่างอื่นให้ได้ไหม
มีให้
หมายถึงว่าช่างภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่มีมา
ก็มีแพ็กเกจมีแพ็กเกจแบบพี่ถ่าย
อ๋อ
Pre-wedding อย่างเงี้ยก็มีครับผม
ค่ะ อ๋อก็คือ
สำหรับ
มาแต่ตัวเลยถูกไหมคะนัดเข้ามาเลย
ใช่ ใช่
มาลองชุดเสร็จก็มีช่างแต่งหน้าทำผมให้
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ออกไปถ่ายข้างนอกได้ไหมคือเห็นว่าชุดสวยอะสามารถใส่ไปข้างนอกได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ มีบริการอยู่ครับก็คือ
อ๋อ
จะ พอแต่งหน้าทำผมเสร็จก็จะพาไปถ่ายที่ location เลยก็แล้วแต่จะชอบว่าเป็นวัดเป็นโรงแรมอะไรที่ลูกค้าเลือก
อืม ที่เรา หรือถ้าดิฉันเป็นคนที่แบบไม่ชอบอากาศร้อน
อา
ถ่ายในสตูได้ไหมต้องเดินทางไปสตูไกลไหมคะ
ได้ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับสตูดิโอถ่ายภาพอยู่ตรงนี้เลยใช่
ฮะ ที่นี่ก็คือเป็นสตูมาที่เดียวจบไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลยเรียกว่าที่อื่นเขามีอะไรนะคาเฟ่ลับของเราเป็นสตูลับ
จบ ใช่ อา สตูลับ <chuckles>
<laughs> ลับมาก ดูจากข้างนอกเป็นห้องแถวธรรมดาถูกมาถูกหรือเปล่านะแต่เข้ามาข้างในแบบเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะคะทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เช่าไปงานแต่งงาน
อา อา อืม
เช่าไปงานต่างๆ เอาไปแต่งเองหรือว่ายังไง
ถ้าเช่าไปงานต่างๆอะได้ทั้งหมดงานพิธีงานบุญขึ้นบ้านใหม่ใดๆยกช่อฟ้าได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ มาเช่าที่นี่แล้วเอาไปแต่งเองหรือว่าที่นี่แต่งให้
แต่ว่าแต่ว่าอย่างงี้ครับด้วยความที่ชุดของร้านเนี่ยเป็นชุดนุ่งสด
ค่ะ
คือเราอยากเข้าไปบริการลูกค้าให้ถึงสถานที่เลยมากกว่า
อือฮึ อ๋อ แต่งเองไม่ได้หรอก
จะบอกว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็
อืม
การเย็บการห่มเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ที่ train มาแล้วไป
อือฮึ
ดูแลให้ลูกค้าจะได้ grooming ชุดที่เนี๊ยบที่สุด perfect ที่สุด
อื อย่างเมื่อกี้อันนั้นยังไม่ได้ใส่จริงนะคะที่อ้อมใส่เมื่อกี้คือแค่ลองเฉยๆยังแบบเนี้ยบเป๊ะขนาดนั้นเลยนะคะแล้วก็หลายคนที่เมื่อกี้จากประสบการณ์จริงที่ใส่ชุดเมื่อกี้นะหลายคนที่กังวลว่าใส่ชุดล้านนาแล้วต้องแบบมาห่มสบายแล้วเวลาเดินเหินมันจะสะดวกไหมมันจะหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่างที่เนี่ยแต่งเนี้ยบมากนะคะทุกคนสำหรับคนที่สนใจทักมานะคะในเพจ wasin thaitextile for Wedding นะคะ
อืมใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอก็วสินผ้าทอไทยก็ได้
ใช่ใช่
นะคะก็สอบถามเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ลิงก์กันเองนะคะได้เลยใครที่สนใจแนะนำเลยนะคะใส่ไปงานเราจะมีความพิเศษพิเศษทั้งชุดพิเศษทั้งการนุ่งของเครื่องประดับต่างๆแล้วพอใส่ออกมาแล้วเราก็จะกลายเป็นบุคคลพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ
ได้เลย